สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนาะลูกล่าเมืองบุญก็จะพามาปลูกผักขะแยงนะคะ ไว้กินในครัวเรือนนะคะ ก็ เราก็จะหาผักขะแยงตามธรรมชาตินะคะ มาปลูกเนาะก็ดินก็เป็นดินตามธรรมชาตินะคะ ตามท้องทุ่งท้องนาเรานี่แหละไม่ได้ไปหาดินยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ก็มาดูวิธีการและขั้นตอนกันเลยนะคะ อันนี้ลูกล่าเมืองบนจะพามาเอาต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ของผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงเนาะ ผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้นะคะ ใส่แกงหน่อไม้ใส่ ต้มปลาหอมๆนะคะ อันนี้ เราก็จะมาเอา ต้นพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือตาม ท้องทุ่งนาเนาะอันนี้ลูกล่าเมืองบน เห็นต้นพันธุ์ไว้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะงามเลยนะคะ เราจะเอาไปปลูกใน บ่อปูนซีเมนต์นะคะ เพื่อที่จะได้มี ผักขะแยงกินตลอดทั้งปีนะคะ ก็มาทำการ ขุดนะคะ ขุดเอา ผักขะแยงนะคะ ไปปลูกกันเลยนะคะ วิธีการขุดนะคะลูกล่าเมืองบนก็จะขุดเอา เบ้าดินนะคะ เอาดินไปด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาไป ทั้งดินด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ต้นผักขะแยงเอาไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกในบ่อซีเมนต์เนาะ โอ้ยโย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีหลายต้นเลยนะคะ อันนี้หนึ่งต้นเนาะ อันนี้ ต้นที่สองนะคะ ส่วนอันนี้ต้นที่สาม เยอะนะคะ ต้นที่สี่เนาะ ก็จะเลือกเอาเฉพาะอันที่เขางามๆนะคะ อันที่เขางามๆแล้วก็ เป็นกอใหญ่ๆเนาะ อันนี้ต้นที่ห้านะคะ ก่อนนี้งามเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่รู้จะเอาดิน ไม่รู้ว่าต้องเอาดินแบบไหนนะคะ แนะนำให้เอาดินตรงที่ ในท้องนาเลยนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่ว่าเขาเกิดนะคะ เอาไปใส่ใน บ่อซีเมนต์นะคะ ที่เราจะเอาไปปลูกเนาะ นี่งามเลยนะคะงามเลย อันนี้ก็พอแล้วนะคะ พอแล้วเนาะ ก็ได้เต็มกระแป๋งแล้วนะคะ เต็มคุน้อยเนาะ เต็มถังน้อยนะคะ แล้วก็จะเอาไป ปลูกกันแล้วอันนี้ อย่างเยอะเลยนะคะ อย่างงามเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อซีเมนต์ที่เราจะมาปลูกผักขะแยงกันนะคะ ก็ ข้างล่างนะคะ เราจะใส่ดินตามท้องนาเราเลยที่ เราเอาผักขะแยงมานะคะ ก็ เอามา ตามที่ คุณผู้ชมอยากจะใส่เลยนะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ลูกล่ามือบนใส่ไปครึ่งนึงนะคะ ครึ่งนึงของบ่อเนาะ จากนั้น ก็เอาน้ำใส่นะคะ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาผักขะแยงนะคะ ที่เราได้มาที่เราขุดได้มาจาก แหล่ง ธรรมชาตินะคะ เราก็จะเอามาปลูกในนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยนะคะ อันนี้เราก็เอาเบ้าดินนะคะ เบ้าดินที่เราขุดมาเนาะ เอา ปลูกลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ที่บ้านลูกหล้าเมืองบนไม่มีคลองชลประทานนะคะ อันนี้เราต้องพึ่ง น้ำจาก ฝน จากฟ้านะคะ ก็ทำนาปีละครั้งนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เขาจะออกดอกแล้วเนาะ เราต้องเด็ดนะคะ เราต้องเด็ดเขา แต่เดี๋ยวลูกหล้าเมืองบนค่อยเด็ดทีหลังนะคะ นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการเอาลงปลูกเนาะ ก็มีน้ำแบบนี้นะคะ ให้มีน้ำแบบนี้ อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือแห้งได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็คือต้องชุ่ม แต่ต้องชุ่มน้ำเนาะ ส่วนนะคะ ส่วน อันนี้นะคะ เราจะทำการเด็ดนะคะ เราจะทำการเด็ดออกให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ถ้าเขาเป็นดอกแล้วเขาจะไม่มีการแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ เขาก็จะแก่ไปเลย ซึ่งเราต้องทำการเด็ดออก เดี๋ยวว่ามังมุนจะเด็ด ออกเกือบหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เขาแตกใหม่ขึ้นมา ให้เขางามกว่าเดิมนะคะ เด็ดออกแค่นี้พอนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็รอให้เขา พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ จะเริ่มปรับสภาพนะคะ เพราะว่า เราย้ายเข้ามาเนาะ มันก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงหน่อยนึง แต่อันนี้นะคะ อันนี้ลูกหล้าเมืองอุบล ปลูกไปเมื่อวานก่อนนี่เองนะคะ ก็คือ เริ่มที่จะปรับสภาพต้นงามขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราจะทำการล้างนะคะ ล้างแล้วก็ ไปตากแห้ง หรือว่าใครที่มีตู้อบแห้งนะคะ ก็สามารถอบแห้งนะคะ เอาไว้ใช้ ใส่ ต้มหรือว่าใส่แกงหน่อไม้ได้เลยนะคะ ใบของผักแขยงนะคะ อันนี้จะมี กลิ่นที่ หอมนะคะ หอม หอมธรรมชาติ หอมห่วยๆ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ ก็หอมแบบ ในแบบของผักแขยงเนาะ ก็ แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่าต้มปลานะคะ แซ่บๆเลยนะคะ สำหรับใครบางคนก็ชอบทานกับส้มตำนะคะ ส่วนการดูแลนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ก็หมั่น เช็คน้ำนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ มันต้องมีน้ำปริ่มๆให้เขาตลอดเวลาเนาะ คือถ้าไม่มีก็อย่างน้อยก็คือให้ดินชุ่มนะคะ ให้ดินชุ่มเนาะ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเนาะ ก็ดูแลไม่ยุ่งยากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือการที่เราเด็ดให้เขาแตกยอดอยู่ตลอดเวลา อันนี้เราก็จะได้กินตลอดทั้งปีนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ สำหรับมือใหม่หลายๆคนที่อยากจะ ปลูกนะคะ ปลูกผักแขยงเนาะ ไว้ทานนะคะ ก็ จะใส่ถังก็ได้นะคะ ใส่ถังแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ถังแบบนี้ ใส่กะละมังก็ได้นะคะ แต่ลูกหล้าเมืองอุบลจะใส่เป็น บ่อปูนนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นบ่อปูนเก่าที่เคยเลี้ยงปลานะคะ เคยเลี้ยงปลาเป็นปลากัดนะคะ ก็ เอามาทำประโยชน์นะคะ ในการปลูกผักแขยงไว้กินเนาะ ก็ สำหรับใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหล้าเมืองอุบลทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ